วันนี้เวรไอ้ปี้ถูบ้าน ปัดกวาด เวรไอ้น้องมันเป๋นเวรล้าง ตวงใส่สักฝานึ่ง เอาละ โอเค ปอปิดไว้ ตั๋วย่อยหั้นซั่วๆ แล้ว
เต็กลง เต็กลงปั่น เต็กลงปั่นเนี่ย
ตัดหมดทุกกู้หื้อก่อน เดี๋ยวก็ล้างครั้งเดียวเลย นั่นน่ะ ขัดเสร็จเอาไปวางไว้หั้น อั้นกะ ถูเข้าไปดีๆ ถูมันสะอาดสะอาด ตึงตี้เฮาย่ำตังในตวย ผู้กำกับไปละ ผู้กำกับไปละ นี่ผู้กำกับใหญ่บ่นะ